ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ เทคแคร์ เนอร์สซิ่งโฮม นะคะ เป็นศูนย์ที่ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยระยะพักฟื้น ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะ เราดูแลด้วยพยาบาลวิชาชีพ และก็มืออาชีพ น้องๆที่ดูแลก็เป็นน้องๆที่จบการเป็นผู้ช่วยพยาบาลและผู้ช่วยคนไข้มาก่อนนะคะ แล้วก็มีนักกายภาพบำบัด มีนักโภชนาการ มีกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุที่มาพักฟื้นที่นี่นะคะ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่นี่นะคะ มีบริการเป็นทั้งห้อง VIP ห้องเดี่ยว ห้องคู่ และก็ห้องรวม 4 เตียง 6 เตียงนะคะ ผู้สูงอายุที่ลูกหลานอาจจะไม่มีเวลาดูแลนะคะ หรือดูแลได้ไม่ถูกสุขลักษณะ ลูกหลานอาจจะต้องไปทำงานนอกบ้านนะคะ ก็ปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวอาจจะมีอันตรายหกล้มหรืออะไรได้นะคะ ก็มาฝากให้เราดูแลนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมทั้งวันให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเขาสามารถมีชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งอยู่บ้านคนเดียวอาจจะเหงาอย่างนี้นะคะ หรือผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะ ต้องให้อาหารทางสายยาง ต้องมีการดูดเสมหะ ทำกายภาพ เราก็มีน้องๆช่วยดูแล สังคมไทยเราตอนนี้เข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ตัวดิฉันเองก็จบพยาบาลวิชาชีพมา ก็อยากจะใช้วิชาชีพที่มีอยู่นะคะ ให้เกิดประโยชน์กับ สังคมและก็ผู้สูงอายุไทยนะคะ ซึ่งอาชีพพยาบาลเนี่ยเป็นอาชีพที่เรารักแล้วก็ชอบมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็อยากจะใช้อาชีพที่มีอยู่นะคะ ให้เกิดประโยชน์กับคุณตาคุณยาย แล้วก็ ลูกหลานที่ไม่มีเวลาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ไว้วางใจให้ศูนย์ เทคแคร์ เนอร์สซิ่งโฮม ของเราอะนะคะ ได้ดูแลคนที่คุณรักนะคะ เทคแคร์ เนอร์สซิ่งโฮม ดูแลห่วงใยใส่ใจดุจญาติ ขอบคุณค่ะ